กลับเข้ามานะครับในช่วงที่สองของบอกข่าวเล่าสิบก็แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ถ้าดูความเคลื่อนไหววันนี้การเมืองก็ยังคงร้อนนะครับคุณอัญชลีพรครับ
ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พรุ่งนี้เขานัดประชุมกันบ่ายโมงใช่ไหมคุณต้น
ครับ
อันดับแรกเนี่ยก็คือเดี๋ยวดิฉันไปเร็วเลยนะ คุณต้นคิดว่าเขาจะประชุมกันที่ไหน พลังประชารัฐอ่ะ
ก็ถ้าทรงนี้ก็ถ้าไม่มูลนิธิป่าลอยต่อก็ต้องไปที่ตึกของคุณสันติพร้อมพัฒน์นั่นแหละ
ปกติประชุมพรรคนี่ เอ๊ะเขาประชุมพรรคหรือประชุมกรรมการบริหารพรรคนะ กรรมการบริหารพรรคใช่ไหมคะ ถ้าประชุมกรรมการบริหารพรรคไม่น่าที่จะเข้าไปในค่ายทหารนะคุณต้น
ฮะ ครับ
ดิฉันว่าไม่ สภายังเข้าได้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้ครับเขาก็ใช้ห้องประชุมสภาประจำนะเพราะว่าหลังๆพอเขามีปัญหากันเนี่ย
เออ
ตึกก็ไม่เสร็จอะไรอะไรก็ไม่เสร็จเขาก็ใช้ห้องประชุมสภาบางทีประชุมสสเลยด้วยซ้ำนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าประชุมที่สภาก็ได้
ฮะ
ก็ มีข่าวออกมาระหว่างสองคนก็คือเสี่ยเฮงกับคุณสันติพร้อมพัฒน์ คุณต้นคิดว่าพร้อมทั้งคู่ไหม
คือ ยังไม่เคยเห็นผลงานการเป็นมิดฟิลด์ตัวจ่ายของทั้งคู่นะฮะ คุณสันติเนี่ยตอนอยู่ไทยรักไทยเนี่ยก็มีชื่อเป็นหัวหน้ากวนหัวหน้ามุ้ง ที่ขึ้นตรงกับวังบัวบานตอนนั้นนะมีข่าว
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นผลงานว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวจ่ายหลักนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิดฟิลด์ประคองเกม เอ่อโดยที่ ผู้คุมเกมข้างสนามก็เป็นคุณเยาวภา
อืม
ส่วนคุณสันติเองก็ได้รับตำแหน่งใหญ่โตนะเป็นรัฐมนตรีพมเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็มีข่าวว่า มีการดูแลสสในพรรคบ้างในมุ้งบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่กับคุณเยาวภาอันนั้นฝั่งคุณสันติ ส่วนเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเติบโตมาจากชีวิตที่ที่คลุกฝุ่นเลยตั้งแต่เด็กในชลบุรีคุณแม่หาบของขายอยู่ตามหาดบางแสนเลยอันนี้แกเปิดเผยเอง ล้มลุกคลุกคลานสู้มาตลอด จนกระทั่งวันนี้เป็นรัฐมนตรีที่มีผลงานจับต้องได้มากที่สุดคนหนึ่งในช่วงโควิดสโลแกนก็เดิมๆของนักการเมืองคือใจถึงพึ่งได้แต่ก็ยังไม่เห็นว่าเป็นหัวจ่ายหรือเป็นมิดฟิลด์ตัวจ่ายถึงแม้จะเป็นนักฟุตบอลเก่าเพราะฉะนั้น ไม่รู้ครับสองคนนี้ต้องถามพรรคเขาว่าเขาอยากได้ใคร
เอ่อ ตัว ตัวคุณสัน เอ้ย ตัวเสี่ยเฮงเนี่ย ธุรกิจของเขาคืออสังหาริมทรัพย์ถูกไหมคุณต้น
ถูกต้องครับ
อ่า เป็นคนที่ร่ำรวยจากอสังหาริมทรัพย์ ดิฉันได้ยินนักข่าวเขาพูดกันว่าคนที่จะเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าต้องจ่ายหรือไม่จ่าย ไม่ ไม่ ไม่ทราบนะคะว่าจ่ายหรือเปล่า เอาเงินอะไร อะไร ดิฉันไม่ทราบเรื่องการเงินแหละ แต่เขาว่ากันว่าค่าใช้จ่ายมันประมาณ ยี่สิบ ล้านนะคะ
ต่อ
เดือน
ใช่ก็ประมาณนั้นนะครับตัวเลขนั้นตอนตอนนี้คุณธรรมนัสเป็นอยู่ก็มีตัวเลขนั้นแหละครับ ก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหนเหมือนกันแต่ก็ถึงบอก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใครพูดแต่เขาว่าว่าต้องมีใช้ยี่สิบล้านอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะ
คืออย่าง อ่าแต่อย่างคุณสันติเนี่ยข่าวออกมาโดยตลอดคือคือเป็นที่รับรู้กันอันนี้คุณสันติเป็นหรือไม่เป็นผมไม่ได้ชี้แจงว่าชัดนะ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่แกอยู่ ไทยรักไทยอ่ะก็ค่อนข้างจะออกตังเมหน่อยๆ
อ
อ่าไม่ใช่ชิตังเมนะฮะอันนั้นหายไปแล้วเออก็
ืม อืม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 
ค่อนข้างจะควักยาก ควักช้าหน่อย
ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ตอนแรกมีชื่อ มาเป็นแคนดิเดตเหมือนกันก็คืออีกหนึ่งสอตอนเนี้ยพรรคเนี้ยมีแต่สอเสือ
สอไหนสอสมศักดิ์เหรอคะ
สอสุริยะ
สอสุริยะเออทำไมทำไมวันนี้พาดหัวหนังสือพิมพ์อ่ะก็ไม่มีชื่อคุณสุริยะนะคุณต้น
เมื่อวานมีเมื่อวานมีแต่วันนี้หายไปแล้ว
เอาวันนี้หายเหรอคะ
ก็ สอสุริยะเนี่ยอดีตเคยเป็นมิดฟิลด์อย่างชนิดที่เรียกว่าแจกจ่ายลูกให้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 ทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังได้หมด แต่พอหลังจากเสียศูนย์เรื่อง
ค่ะ
ซี ที เอ็กซ์ ไปแล้วเนี่ย หัวจ่ายก็ดูเหมือนจะตีบตัน
อืม
ศักยภาพในการจ่ายก็ดูเหมือนจะ จะมีปัญหาไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินนะไม่ได้บอกว่าไม่มีไม่มีความสามารถในการจ่ายนะแต่หมายถึง
แต่เขาประเมินความคุ้มค่า
ดูเหมือนว่าจะแหยงแหยงจะจะประสบฝันร้ายในสนามอยู่
มันเหมือนกับว่าไอ้ที่เขาเข้าใจจ่ายกันเนี่ยมันไม่ได้เอาเงินที่บ้านมาจ่ายใช่ไหมคุณต้นมันไม่มีใครหรอกเอาทุนเดิมมาจ่าย
ก้อนแรกกับทุนเดิมอ่ะแต่ก้อนต่อไปก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
มันต้องเป็น ไม่ใช่ ใช่ มันเป็นการลงทุน มันเป็นการลงทุนเพราะฉะนั้นถ้าลงทุนแล้วก็ต้องเอาคืนถ้าเอาคืนแล้วไปเจอ
<laughs> ฮะ ถูกต้อง
ซี ที เอ็กซ์ บ้างไปเจอ คดีกำลังจะตัดสินอะไรเนี่ยคุณวิลงวิรัตอะไรนี่แกก็เจออยู่ใช่ไหมคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะขยงขยาดเหมือนกัน ไอเดือนละยี่สิบล้านเดือนละยี่สิบล้านเอาที่ไหนมาจ่ายจ่ายแล้วไปเอาที่ไหนคืนคุ้มไม่คุ้ม นี่คือนี่คือที่เขาพูดพูดกันนะคะ
ฮะ
เขาพูดพูดกันว่ามันมีค่าใช้จ่ายในพรรคแล้วค่าใช้จ่ายในพรรคเนี่ยคุณพร้อมจ่ายหรือเปล่าแล้วเวลาคุณจ่ายคุณจะไปเอาทุนเดิมมาหรือว่าคุณจะมาลงทุน ทุนเดิมหรือลงทุนนี่คือสิ่งที่มีความแตกต่างนะคะ
อืม
ทำไมเขาไม่เสนอให้พลเอกอนุพงศ์เป็นเลขาไปเลยอะคะคุณต้น
โอ
ไหนๆก็พลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าแล้วพลเอกอนุพงศ์ก็เป็นเลขาไปเลย
้
โดยศักยภาพก็น่าจะเป็นได้นะคุณต้น
คุณ ถ้าเรื่องบริหารผมว่าได้ แต่ถ้าเรื่องของการเป็นมิดฟิลด์ตัวจ่ายผมว่ายาก
อืม
คือคือคือต้องบอกก่อนนะพลังประชารัฐเนี่ย ผู้ที่มีศักยภาพเป็นมิดฟิลด์ตัวจ่ายเบอร์สิบกลางสนามเนี่ยผมพูดภาษาฟุตบอลเนี่ย ถึงหลายคนนะที่มีศักยภาพนะ มีความสามารถในการจ่ายคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ได้หมดอะผมว่า เป็นเป็นผู้มีศักยภาพแต่เป็นผู้ที่พร้อมจะจ่ายหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ
<laughs>
คือคือบางคนเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ก็หวงลูกเหลือเกินถามว่าจ่ายเก่งไหมได้จ่ายได้เซนส์ฟุตบอลมองออกไหมว่าจ่ายไปแล้วยิงได้เลยได้ทุกอย่างพร้อมจะจ่าย แต่ไม่เคยคิดจะจ่าย เลี้ยงมันอยู่นั่นแหละตะบี้ตะบันเลี้ยงบอลจนออกนอกสนามจนโดนเสียบจนโดนเตะจนเสียบอลเลี้ยงมันอยู่นั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นมันยิ่งถ้ามีข่าวว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งตั้งแต่รอบชิงกับคุณธรรมนัสรอบที่แล้วจะมาเป็นเนี่ยผมว่าพลังประชารัฐเองก็คงไม่ happy อ่ะ
ทำไมอะฮะ
ผมดูดูทรงแล้วคุณสมศักดิ์น่าจะสูสีกับคุณสันติในกรณีของการหวงบอลนะ
<laughs> โอเคทีนี้ก็
อืม
มันคือถ้าเราคิดกันอะว่าใครจะมาเป็นเนี่ยก็คือถ้าจะดูคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นมันมันหลายอย่าง หนึ่ง มีศักยภาพในการจ่ายหรือเปล่า ไอ้เรื่องที่ศักยภาพในการคุมเนี่ยใครจ่ายคนนั้นก็คุมได้ดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะถ้าคุณไม่จ่ายคุณก็คุมไม่ได้ อันดับต่อมาก็คือว่าไอ้ชื่อชั้นบารมีทางการเมืองเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายในนักหนาหรอกเพราะสุดท้ายพรรคนี้มันอยู่ที่บิ๊กป้อม ถ้าให้พูดแบบหมิ่นเหม่อีกทีนึงก็คือ คนที่จะได้รับเสนอชื่อเป็นนายกนั่นแหละ ก็มีอิทธิพล ใช่ไหมคะเพราะรู้กันอยู่ว่าพรรคนี้ที่ได้มาหรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ชื่อของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเลขาธิการพรรคเปลี่ยนมากี่คนแล้วล่ะคุณต้นคุณต้น
ฮะ ครับ
มีความหมายอะไรเลขาธิการพรรคเท่าที่จำได้กี่คนแล้วล่ะคะ
คุณสนธิคุณสนธิรัตน์
เพราะฉะนั้น อืม
คุณอนุชา
อนุชา
คุณ
ก็นี่ไง
ธรรมนัส
แล้วก็ยังจะเปลี่ยนอีก
อืม
มีพรรคมาสองปีเปลี่ยนเลขามาแล้วสามคน แล้วเปลี่ยนไปแบบไม่มีความหมายเลยบทจะถึงเวลาเปลี่ยนคือเปลี่ยนเอาเข้าจริงเลขาธิการพรรคไม่ได้มีความหมายในการตัดสินใจอะไรเลยในพรรคนี้ คนที่ใหญ่จริงไม่ต้องเอ่ยนามรู้อยู่แล้วก็คือสามปอ นะคะ
คือโดยปกติอะ พรรคการเมืองทั่วๆไปอะ
อืม
หัวหน้าพรรคจะได้ตำแหน่งใหญ่ที่สุดถ้าได้ร่วมรัฐบาล
ค่ะ
เช่นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าไม่ได้หัวหน้าพรรคก็จะได้ตำแหน่งที่แบบชนิดที่เรียกว่าบิ๊กบึ้ม เช่นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ถือว่าดีกว่าคนอื่นถูกไหมครับ คุณเฉลิมชัยเลขาก็ได้เป็นว่าการเกษตรเลขาเนี่ยก็จะได้ตำแหน่งใหญ่รองจากหัวหน้าหรือบางทีสูสีกับหัวหน้าเราจะเห็นเลขาธิการพรรคในหลายๆช่วง
ค่ะ
ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเลขาธิการพรรค
เป็นรัฐมนตรีช่วย
บางที เป็นรัฐมนตรีช่วยอย่างคุณธรรมนัสเงี้ย ซึ่งก็ก็อย่างที่พี่อ่านว่าพรรคเนี้ยอย่างที่บอกครับมักมีมีหลับตาข้างนึงอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรจากพรรคเพื่อไทยหรอกอำนาจผูกขาดทั้งหมดมันไม่ได้อยู่ที่สสหรอกมันอยู่ที่คนกลุ่มอำนาจทั้งหมดนั่นแหละ
อือฮึ
อืม
นะคะไม่ได้อยู่ที่หัวหน้าพรรคคนเดียวด้วยอยู่ที่นี่แหละสามปอนะฉันคิดอย่างนั้นนะคะนี่คือพรรคพรรคพลังประชารัฐแต่ที่เพื่อไทยเนี่ยฮือฮามากเลยนะคุณต้นวันนี้มีรายงานข่าวมาบอกว่าในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรควันที่ยี่สิบแปดก็คือวันพรุ่งนี้อ๋อเขาเรียกประชุมพร้อมกันเลยนะพลังประชารัฐกับเพื่อไทยเนี่ยแต่เพื่อไทยเข้ามาก่อนเขาประชุมกันที่ขอนแก่นมีวาระน่าจับตามองคือการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคโดยคุณสมพงษ์สสเชียงใหม่เนี่ยเตรียมประกาศลาออกจากตำแหน่งเปิดโอกาสให้คนอื่นขึ้นมาทำหน้าที่แทนโดยก่อนหน้ามีชื่อของสุทินคลังแสงสสมหาสารคามได้รับแรงเชียร์จากกลุ่มภาคอีสานให้ขึ้นมาแต่ปรากฏว่าแกนนำหลายคนมองว่านายประเสริฐจันทรรวงทองสสโคราชในฐานะเลขาธิการพรรคได้เข้ามามีตำแหน่งสำคัญในการบริการบริหารพรรคแล้วจึงเห็นว่าคือถ้าจะเอาถ้าจะเอาคุณประเสริฐขึ้นเนี่ยก็คือก็คุณเป็นเลขาแล้วเอาหมอชลน่านศรีแก้วที่ทำหน้าที่ในสภาได้อย่างดีทันเกมการเมืองเนี่ยน่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคมากกว่าปรากฏว่าคุณหมอชลน่านนี่ก็ไปตอบคำถามในรายการหนึ่งก็บอกว่าหากได้รับการเสนอชื่อเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะปฏิเสธหรือไม่เขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อพรรคเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองก็กลายเป็นชื่อหัวหน้าพรรคขึ้นมาทันทีนะคะก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอีกนั่นแหละดิฉันคิดว่าคือถ้าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐมีความหมายยังไงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็มีความหมายอย่างนั้นนั่นแหละใช่ไหมใครก็เป็นได้
ก็นายจอมเพชรประดับก็ออกมาเขียน
เอา
Facebook ออกมาส่งเสียงว่าพรรคเพื่อไทยไม่ควรจะเป็นชื่อนี้หรอกควรจะเป็นชื่อพรรคเพื่อชินวัตรมากกว่าก็ก็ก็ความหมายเดียวกับพี่อันแล้ว
พรรคพวกพรรคพวกพรรคพวก
อืมพรรคพวกชินวัตรมากกว่า
พรรคพวกชินวัตร
อืม
นะคะ
อืมนะฮะ
ก็ก็คือฮานิดนึงเท่านั้นเองเพราะมันเป็นชื่อใหม่ๆที่มันไม่มีไม่มีชื่อมาก่อนแต่ถามว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคจะมีความหมายอะไรไหมก็ไม่มีนะคะ
ครับ
ค่ะอ่าเรื่องการเมืองที่น่าสนใจดิฉันยังสนใจรัสเซลโคลนะคะรัสเซลโคลเนี่ยออกจากประเทศไทยไปแล้วแล้วก่อนไปนี่ก็มีการโพสต์ด้วยโพสต์ได้น่ารักมากเลยค่ะ Goodbye Bangkok stay happy and busy and beautiful แล้วก็มีภาพภาพพระพุทธรูปแล้วก็ภาพรัสเซลนี่คือปั่นจักรยานไปที่ต่างๆก็ถือว่าปิดฉากการมาเยือนประเทศไทยแบบที่ชนิดที่ว่าตัวเองก็แฮปปี้แล้วคนในประเทศไทยก็ก็รักรักรัสเซลโคลขึ้นเยอะเลยนะคะมีความสุขแล้วก็ยังประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะคุณต้น
ฮะ ผมผมเห็นรัสเซลโครแล้ว พูดตรงๆผมก็ไม่รู้นะประเทศอื่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว ถ้าเขามีนะอย่างเกาหลีเนี่ยมีรัฐมนตรีท่องเที่ยวรัฐมนตรีวัฒนธรรมมาเลเซียมีผมได้เห็นเวลาอ่านข่าวเวลาฟังข่าว ผมว่ามีทุกประเทศ มันทำให้ผมรู้สึกว่าอืมจริงๆการเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องใส่สูทผูกไทอยู่แต่ในสภา มันทำแบบคนธรรมดาเขาทำบ้างก็ก็น่าจะดีนะผมยกให้เขาเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวบวกรัฐมนตรีพาณิชย์บวกรัฐมนตรี ดี อี เอส เลยนะ คุณรัสเซลโครเนี่ย คือมันผมว่าเออมันมันน่าจะเป็นชีวิตที่คนทั่วๆไปเขาอยากรู้มากกว่าว่าประเทศนี้มีอะไรชุมชนนี้มีอะไร ออกไปดูเขาให้เห็นน่ะเอออันนี้อันนี้ผมผมแค่คิดนะฮะคุณอัญชลีพร
ค่ะ เอ่อ มีอีกภาพหนึ่งนะคะที่อยากจะมาแชร์กันเอกอัครราชทูตอาร์เจนตินา ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเนื่องในโอกาสรับตำแหน่งณประเทศไทยค่ะ แล้วก็เพิ่งทราบว่าท่านทูตอาร์เจนตินานี่นับถือศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็มีภาพไปกราบ เอ่อ สมเด็จพระสังฆราช แล้วก็ท่านบอกว่าท่านดีใจมากที่ได้มาเป็นทูตที่เมืองไทย แล้วก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชค่ะ อ่า น้องปามีภาพขึ้นหรือยัง อ่า นะคะ เป็นภาพที่งดงามเลยนะคะ อาร์เจนตินาค่ะ จริงๆได้มีข้อมูลก่อนหน้านี้นะ คุณต้นว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ย อาจจะไม่ใช่ศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลก แต่ว่าเป็นศาสนาที่ ที่ก็ผู้ที่นับถือเนี่ยอาจจะเป็น เป็นคนนอกจาก ถ้า ถ้านอกจากในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นระดับรัฐมนตรีระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในแต่ละประเทศเนี่ยเยอะ แล้วก็ที่ไม่น่าเชื่อก็คือในอเมริกาใต้ แล้วก็ในแอฟริกานะคะ เราเคยเห็นพระผิวเป็นคนดำในแอฟริกาเลยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธ ก็คือ ก็คือได้มีการเผยแผ่ศาสนาพุทธในฝั่งอเมริกาใต้ แล้วก็ในทวีปแอฟริกาอย่างรุ่งเรืองพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ นะคะ
ฮะ
อืม
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องดีๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีภาพภาพหนึ่งมีคนแชร์มา ดิฉันก็เลยบอกน้องปลาว่าน้องปลาหาซิมันมีภาพกว่ามากมากกว่านี้ไหม มีคนเขาแบบ unbelief มากเลยภาพที่ป่าตอง ก่อนหน้านี้คุณต้นก็ไปป่าตองดิฉันก็ไปป่าตองที่เราคุยกันว่าแม้กระทั่งเซเว่นก็ปิด อพาร์ตเมนต์แถวนั้นปิดหมดร้านนี่แทบไม่เปิดเลยใช่ไหม
ครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยมีคนแชร์ภาพป่าตองมาว่า กลับมาพอได้หายใจกันบ้าง คือคนเรียกว่าภาพที่ออกมานี่มันเรียกว่าแน่นนะคุณต้น
ฮะ
แน่นทั้งคนไทยแน่นทั้งคนต่างชาติอะค่ะ ที่ไปเที่ยวป่าตอง นี่ก็เป็นอะไรดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ คือหลายๆคนบอกว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวภูเก็ตเที่ยวพังงาเที่ยวกระบี่ที่ปกติค่าครองชีพตรงนั้นเนี่ยมันจะสูงเพราะเขารับนักท่องเที่ยวต่างชาติมาตลอดเนี่ยถ้าไม่ไปนาทีนี้จะไปนาทีไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเพราะว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันมันก็จะหมดช่วงนั้นใช่ไหมคะห้องพักดีๆเลิศๆเนี่ยในราคาที่เราจับต้องได้ต้องไปกันเป็นภาพดีๆค่ะที่เกิดขึ้นที่ป่าตองนะคะ
ฮะ
ค่ะ
อืมนะอ่ะ
เอ่อ เดี๋ยวดิฉันขอตรงนี้หน่อยเถอะคุณต้น เราคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวพอช่วงฤดูหนาวเนี่ย เราก็คงจะสถานการณ์โควิดดีขึ้นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งโปรแกรมมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ก็คือเราจะลงเรือ
ครับ
ไปชิลๆสนุกสนานพบปะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หลังลอยกระทงหนึ่งวันลอยกระทงเนี่ยมันคือวันศุกร์ที่สิบเก้านะท่านผู้ชมเราไม่ไปวันลอยกระทงเราไปวันเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนก็คืออีกยี่สิบกว่าวันนี้เองค่ะ ก็ลงเรือไปแล้วก็พูดคุยทานข้าวกันในเรือจะแวะที่ไหนสักแห่งหนึ่งความพยายามตอนนี้ยังไม่บอกค่ะว่าจะไปแวะที่ไหนกำลังต่อรองอยู่นะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยมันมีกฎระเบียบพอสมควรที่ให้คนจำนวนนับร้อยคนเข้าไปนะคะแต่รับรองว่าถ้าไปเนี่ยก็จะเป็นที่ที่น้อยท่านที่อาจจะเคยไปมาก่อนแล้วก็น่าสนใจมากนะคะก็คุณต้นกับดิฉันนะไปคุณต้นว่างใช่ไหม
ครับครับ
อ่าไปไปก็ติดต่อคนเดิมอะค่ะที่ท่านผู้ชมเคยติดต่อไว้คุณวิแล้วก็คุณเมย์ หมายเลขโทรศัพท์อ้าว อีกอันนึงจะได้มีหมายเลขโทรศัพท์ด้วยน้องปา เพิ่งส่งไปใหม่อ่า ขยับขึ้นมาให้อ่าหมายเลขโทรศัพท์ค่ะเอ่อกับคุณวิก็ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง หก ห้า เก้า สอง สี่ หรือว่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งสอง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่ง สาม สาม อ่านะ
อ่าไลน์ไลน์ไลน์น่าจะดีที่สุดน่ะณัฐนนท์ N A T A N O N T นะคะแล้วก็น้องเมย์ก็ M A Y Z M A Y Z นะคะแล้วก็มูนก็ M O O N Z คือเมมูนน่ะแต่เมของเขามี Z แล้วก็มูนของเขาก็มี Z ด้วยนะคะ ติดต่อไปได้เลยค่ะรีบจองนะคะบอกเลยว่ามีคนจองมาล่วงหน้าแล้วด้วยค่ะ
ครับ
อืม
นะ
เอาพักกันก่อนนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับก็ อย่าลืมอย่าพลาดกันเรามีนัดกันอย่างที่คุณอัญชลีพรได้ว่าไว้นะครับยี่สิบพฤศจิกายนหลังวันลอยกระทงหนึ่งวัน อากาศก็แน่นอนปีนี้ใครบอกว่าพอน้ำเยอะแล้วจะเย็น สัญญาณก็มาแล้วนะครับอากาศก็ลดลงอย่างรวดเร็วเลยความร้อนก็ค่อยๆคลายลงน่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับอ่ะโทรไปได้โทรไปได้
ไม่น่าเชื่อนะ คุณต้น คือโควิดเนี่ยมันระบาดหนักมาปีนี้เข้าปีที่สองจะจบปีที่สองแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยลงเรือกันมาได้สามครั้งแล้วก็กำลังจะลงครั้งที่สี่คือแคล้วคลาดทุกครั้งเลยนะคะสามารถจัดได้ไม่ไม่สะเทือนเลยค่ะครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันคิดถึงกันรีบมาก่อนเลยนะคะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดมันอะไรไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันยาวค่ะ
อ่า ครับนะอ่ะ
นะคะ อ่าเอ่อขอพูดเรื่องนี้หน่อยเถอะเพราะว่าอ่านแล้วมันสบายใจอ่ะคุณต้น ก็คือเรื่อง
ครับ
เรื่องไอ้เดลต้าพลัสเนี่ย เห็นพูดกันมากมายเหลือเกินก็ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะ เออเห็นพาดหัวด้วยซ้ำไปว่าระวังเดลต้าพลัส ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาเนี่ยผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยไบโอเทคได้โพสต์ข้อความค่ะไอ้ที่เราพูดกันว่าสายพันธุ์เดลต้าแล้วมันพลัสมาดูเหมือนจะน่ากลัวเนี่ย ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเนื่องจากมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งที่ทำให้ไวรัสเนี่ยแพร่ได้ช้าลงด้วยซ้ำถ้าเป็นเดลต้าพลัสเนี่ยยิ่งยิ่งดีเลยคือมันจะโอกาสแพร่ได้น้อยลงอาจจะได้บ้างแล้วก็ประปราย เพราะว่า ไอ้ตำแหน่งที่กลายพันธุ์เนี่ยมันเหมือนกับสายพันธุ์หนีภูมิเก่งอย่างเบต้าและแกมมามีการพลัสทำให้บางคนตกใจว่าโอ้มันน่ากลัวปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยิ่งแย่ก็คือมันทำให้เผยมันทำให้แพร่เชื้อได้ยากแล้วก็การที่พูดเป็นประเด็นที่ไม่ควรต้องเอามาพูดด้วยซ้ำไป การที่เราหยิบมาพูดและทำให้กระทรวงสาธารณสุขต้องมาบอกว่าเจอหนึ่งคนสองคนสามคนอะไรแบบนี้มันยิ่งทำให้เป็นการเปิดการรับรู้ซึ่งไร้สาระอ่ะคุณต้นคือ
ครับ
ดร.อนันต์เนี่ยไม่ได้พูดคำว่าไร้สาระหรอกแต่พูดคำว่ามันไม่เป็นประเด็นที่ควรพูดด้วยและการหยิบมาพูดเนี่ยมันยิ่งทำให้คนเนี่ยมีความวิตกกังวล เพราะมันไม่มีความหมายเลย ยิ่งเป็นตัวนี้ยิ่งแพร่ได้ช้าค่ะไม่มีอันตรายใดๆเลยค่ะสรุปอย่างนั้นก็แล้วกันค่ะ
ครับ นะอ่ะ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะ มาดูกันนะครับว่า หนึ่งพฤศจิกายนนี้พี่อันครับนี่
ค่ะ
ผมเห็นข่าวนี้แล้วชอบมากเลย นับหนึ่งทัวร์อินบาวแนะดึงนักท่องเที่ยวทุกระดับวันนี้เขาลงในประชาชาติธุรกิจนะครับคุณสิทธิวัฒน์ ชีวรัตนพรนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว คือบอกเลยบอกว่าแนวทางการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มเสี่ยงต่ำสี่สิบหกประเทศเดินทางเข้าโดยไม่กักตัว
ค่ะ
คุณสิทธิวัฒน์บอกว่าแนวทางนี้มีผลเชิงบวกในด้านจิตวิทยาอย่างมากเพราะช่วยให้ผู้ประกอบการผ่อนคลายมองเห็นจุดเริ่มต้นเห็นทิศทางและสามารถประเมินสถานการณ์โดยรวมได้บ้างเชื่อว่าผู้ประกอบการจะมีกำลังใจและรู้สึกว่าตลาดเปิดแล้วและจะทำให้เขาเชื่อมั่นว่าจะมีโอกาสได้ทำมาหากินได้อีกนะครับ
อือฮึ
และกลุ่มธุรกิจที่คุณสิทธิวัฒน์มองบอกว่าธุรกิจที่จะฟื้นก่อนขึ้นมานั่นก็คือกลุ่มของธุรกิจสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนนี่ก็คือธุรกิจของสุขภาพที่น่าจะวิ่งขึ้นคนแรกอ่ะอันนี้ก็คุยกันนะครับว่า
อื ม
อีกไม่กี่วันวันนี้ยี่สิบเจ็ดตุลาคม ยังไงก็ตามถึงวินาทีนี้ ไม่มีการถอยหลังแล้วนะครับหลายๆจังหวัดเอง ไม่ใช่แค่เตรียมแต่ป่านนี้เตรียมเสร็จแล้วในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่เชื่อเราผมก็เชื่อว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวจะยังไม่ทะลักมาแล้วครับคุณผู้ชมนั่นคือความฝันมันเป็นไปไม่ได้ แต่ผลที่เกิดขึ้นทางจิตวิทยาก็คือต่อจากนี้นักท่องเที่ยวคนไหนอยากจะไปเที่ยวที่ไหนพอเข้าไป search หาว่าประเทศไหนพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้วบ้าง ไทยแลนด์นี่แหละครับจะเป็นที่ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวในทุกเว็บไซต์ในทุกการข่าวโลกโซเชียลโลกออนไลน์ แล้วเขาก็จะเริ่มมั่นใจขึ้นขออย่างเดียวเราร่วมใจกันนะครับตัวเลขถ้ารักษาไว้ได้อย่างนี้นี่ไม่มีใครกลัวนะครับคุณผู้ชม ประเทศไทยกับอังกฤษประชากรเท่าๆกัน ขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันของเขาติดเชื้อวันหนึ่งยัง สี่ห้าหมื่น แต่ตายเนี่ยวันหนึ่งบางที สามสี่สิบ นะครับ ของเราเนี่ยติดเชื้อไม่ถึงหมื่นแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
เสียชีวิตก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆจากการฉีดวัคซีนเพราะนั้น ใครตั้งหลักได้ก่อนคนนั้นจะรีบกอบโกยในช่วงโควิดกำลังซาได้ก่อนครับนะ
ค่ะคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาง่ายๆนะคุณต้น นักท่องเที่ยวเคยมาเที่ยวประเทศไทยเกือบสี่สิบล้านคนต่อปี เพราะฉะนั้นคนสี่สิบล้านคนต่อปีที่ที่เคยมาเมืองไทยอ่ะเอาว่าจีนเกือบครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะที่มาตัดออกไปก็ได้
ฮะจีนก็สิบกว่าล้านแล้วอืม
อ่าอ่าสิบกว่าล้านเนี่ยตัดออกไปเอาแค่ว่ายี่สิบสามสิบล้านที่เคยมาเมืองไทย พอถึงเวลาก็คิดถึงเหมือนคนไทยหลายๆคนน่ะพอเดือนเมษาก็ชอบไปสูดอากาศที่ยุโรปพอถึงเวลาช่วงอย่างนี้ใบไม้เปลี่ยนสีเคยไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะพอหน้าหนาวก็ไปเที่ยวฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาคนไทยหลายๆคนก็คิดถึงเมืองที่ตัวเองเคยไป แล้วก็อยากจะไปบางคนก็บ่นอยากไปนู่นจะแย่และแบบอยากไปนี่จะแย่ก็เหมือนกันนะคะ ฝรั่งส่วนหนึ่งจำนวนมากเลยด้วยซ้ำไปที่มาประเทศไทยทุกปี เนี่ยพอบ้านเขาเริ่มหนาวจัดๆหิมะจะตกเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกค่ะยังไงก็ต้องมาเมืองไทย เขาจ้องอยู่ค่ะคุณต้นว่าเขาจะมาเมืองไทย เขารอแต่ว่าเราพร้อมเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ถ้าเราประกาศความพร้อมอย่างนี้เอาแค่ว่าตลาดเดิมคนที่มาปกติเนี่ยให้กลับมาแค่นี้เราก็โอเคแล้ว
ครับ
นะคะโรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยรับลูกค้าคนเดิมนั่นแหละมาทุกปีแล้วก็อยู่กันค่ะ
ครับ
ประเทศไทยเราต้องการความร่วมไม้ร่วมมือนะคะคนไทยที่ตั้งคำถามว่าวันนี้คุณทิพานันสิริชนะเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี บอกว่ามีประชาชนถามว่าถ้าเปิดประเทศแล้วกลัวระบาด จะมียารักษาไหมก็ให้ความมั่นใจนะคะว่าไม่ต้องกลัวค่ะมีทุกอย่างนั่นแหละค่ะ
นี่แล้วอย่างที่บอกบอกไปทุกวันนะครับไบโอนอกของ ที พี ไอ ราคาไม่ถึง สองร้อย บาทใช้มาแล้วเป็นปีกับพนักงานและครอบครัวเป็นแสนคนใช้ได้ผล เพราะฉะนั้น สู้ต่อครับประเทศเรายังคงมีอนาคตยังคงไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทำลายความเป็นไทยได้แน่นอนอืม
ค่ะดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะดีขึ้นทุกวันทุกวันดูจากผล
นะ
ผลอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเด็กก็จะไปโรงเรียนกันแล้วเด็กๆก็ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยฉีดกันนะคะก็ไม่ได้มีข่าวมีข่าวอะไรอย่างที่วิตกกังวลกันก่อนหน้านั้น เด็กเขาก็อยากฉีดด้วยค่ะเพราะเขารู้สึกว่ามันทันสมัยคุณต้นคือพ่อแม่อาจจะคิดอะไรก็ไม่รู้นะแต่เด็กๆนี่ชอบมากเลยอะไรอะไรที่มันดู modern แบบนี้เออและอีกอันหนึ่งคุณต้น ถ้าคุณต้นถ้าคุณต้นเป็นสสเขตบางคอแหลมเนี่ยเวลาที่คุณจะฉีดวัคซีนคุณควรจะใช้สถานที่ฉีดวัคซีนแถวไหนดีคะ
เขาลบไปแล้วนะวันวลีตะล่อมศิลป์ คือผมเนี่ยพยายามหาเพราะผมเป็นคนบางคอแหลมถูกคนเลยพี่อันผมเนี่ย
เออ
ทะเบียนบ้านอยู่บางคอแหลม ผมว่าไม่ค่อยเหมาะสมมั้งครับ คุณวันวลีสสบางคอแหลมของพรรคก้าวไกลมาโพสต์เฟซว่าใครอยากฉีดวัคซีนวันวลีหามาให้ต้องไปฉีดที่สภา
ให้ลงทะเบียนจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วให้ไปฉีดที่สภา
ไปเอามาจากไหนไปเอามาจากไหนคุณคุณมีสิทธิ์อะไรที่ไปหาวัคซีนให้ประชาชนได้ ถ้าผมยังไม่ได้ฉีดนี่ผมฟ้องนะ ทำไมถึงได้เลือกปฏิบัติไม่เท่าเทียม ถ้าผมอยู่เขตอื่นผมฟ้องเลยนะ
ไม่เขาบอกเหรอคะว่าให้ฉีดเฉพาะคนในเขตของเขาอะค่ะ
นี่ ก็ไม่รู้ก็เขาเป็นสสเขตบางคอแหลมอ่ะ
อ่าอ่าน้องน้องปาเอาขึ้นหน่อยสสป๊อปจัดโควต้าวัคซีนเพื่อประชาชน
เขาลบไปแล้วนะ
เอ แซด สองตัว สำหรับผู้ยังไม่เคยฉีดแล้วก็บูธเข็มสาม เอ แซด สำหรับผู้ที่ฉีดซิโนแวคมาแล้วจะฉีดในวันพรุ่งนี้ เก้าโมงถึง สิบหกนาฬิกานะคะที่โถงชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภาแล้วก็ให้ลงทะเบียนด่วนทีนี้ประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือว่าเขาก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าเฉพาะคนในเขตบางคอแหลม แต่นักข่าวที่สภาบอกให้ฉันว่าคุณชวนรู้ยังเนี่ย
ใช่ไง
คุณชวนรู้หรือยัง
ไปเอาโควต้ามาจากไหน
คุณชวนรู้หรือยัง ฉันรู้หรือยังว่าจะใช้สภาเป็นที่ฉีดวัคซีนด้วย
อืม
มันใช่หรือเปล่าฉีดวัคซีนที่สภา สถานีกลางบางซื่อก็มีที่ไหนก็มีมันใช่เหรอไปฉีดวัคซีนที่สภา
ไม่แล้วผมอยากรู้เขาเอาโควต้ามาจากไหน เขาเอาโควต้ามาจากไหนเขาบอกเลยว่าสสป๊อป
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็น่าสนใจ
จัดโควต้าวัคซีนเพื่อประชาชนแล้วทำไมสสคนอื่นไม่มีบ้าง
ไอ้นี่ก็น่าสนใจ
เขาเป็น
แล้วอีกอันหนึ่ง
อ่า
อีกอันหนึ่งก็คือว่า เขาถามว่าฉลาดจริงเหรอ ถ้าหากว่าคุณอยู่บางคอแหลมแล้วคุณให้คนที่บางคอแหลมมาฉีดที่สภาเนี่ยงวดหน้าเขาจะเลือกคุณไหม
ไม่เลือกสิครับเดินทางก็ลำบาก ก็นี่ไงคนบางคอแหลมนั่งถามอยู่เนี่ย คืออยากรู้ว่าไปได้มาจากไหนปลอดภัยแค่ไหน เบียดเบียนคนอื่นไหมไปฉีดด้วยความน่าชื่นตาบานในขณะที่พี่น้องร่วมชาติอาจจะยังไม่ได้ฉีดหรือเปล่า เป็นสสใช้เอกสิทธิ์ใดหรือเปล่าอยากรู้คือคือคือไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาบอกว่าไปลงทะเบียนแล้วไปลงกันเลยอยากรู้อืม
อ่ะ ค่ะมีคนบอกว่าเขตเนี้ย
อืม
ตอนนี้พรรคต่างๆมองตาเป็นมันเลยมีสิทธิ์ลุ้นทั้งนั้นในงวดหน้านะคะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs>
นี่จริงๆมันเป็นเขตเขตไข่แดงของประชาธิปัตย์นะแต่อย่างว่าเห็นไหม พอล้มเข้าครั้งเดียวแต่ไม่เขาเคยโดนไทยรักไทยเจาะมาแล้วแต่เขาก็กลับมาได้ ในสมัยเดียวแต่รอบนี้ ประชาธิปัตย์เองคัดตัวให้ดีๆแต่ผมรู้ว่าเขาจะส่งใครลงอ่ะประชาธิปัตย์อืมนะ
อืม ค่ะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะเพราะว่าคนเก่านี่ถ้าจะลำบากเหมือนกันเอาละค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม ครับ ครับสวัสดีครับ